สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ วันนี้วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจ๊กุ้งจะทำกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมนะคะ เป็นคนที่ชอบทานกล้วยหอมมากๆเลยค่ะ เติมพลังนิดนึงนะคะ ในกล้วยหอมนี่แหละค่ะ ให้พลังงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นกล้วยหอมบวชชีนะคะ นมสดค่ะนะคะ แล้วเจ๊กุ้งก็จะใช้ชาเขียวแทนใบเตยนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเข้าครัวกับเจ๊กุ้งเลยค่ะนะคะ ไปทำกล้วยหอมนะคะ บวชชีกันค่ะ ไปชมเลยค่ะ วันนี้มาทำกล้วยหอมบวชชีนมสดกันค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในครัวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ทำกล้วยหอมบวชชีนมสดค่ะ มีกล้วยหอมนะคะ ใบเตยค่ะ แล้วก็นมนะคะ นมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งทำในอัตราส่วนหนึ่งที่นะคะ ใช้กล้วยหอมหนึ่งใบค่ะ ใครที่มองหาขนมหวานนะคะ ที่ไม่หวานมากนะคะ ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ นมสดหนึ่งแก้วนะคะ ใส่หม้อตั้งไฟได้เลยค่ะ จากนั้นจากนั้นค่ะ ใส่กล้วยหอมลงไปนะคะ พอสุกเล็กน้อยก็เอาขึ้นได้ค่ะ อย่าต้มนานนะคะ เดี๋ยวกล้วยหอมจะเละเกินไปค่ะ พักกล้วยหอมไว้ก่อนค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ ใส่ใบเตยลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ นมหนึ่งกล่องต่อน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ครึ่งช้อนค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทานหวานมากค่ะ เนื่องจากกล้วยหอมค่อนข้างหวานอยู่แล้วค่ะ เคี่ยวนมให้สุกให้หอมเลยนะคะ สังเกตที่ใบเตยได้เลยค่ะ ตอนนี้เริ่มหอมแล้วล่ะค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เจ๊กุ้งจะใช้ชาเขียวด้วยค่ะ ชาเขียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเสิร์ฟกันเลยนะคะ นำกล้วยใส่ถ้วยได้เลยค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นมหอมมากๆเลยล่ะค่ะ ตามด้วยผงชาเขียวนะคะ ตามด้วยผงชาเขียวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ บวดกล้วยหอมนมสดของเรานะคะ พร้อมชาเขียวด้วยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปละค่ะ สวัสดีค่ะ